สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วมันจะพ่อมาแล้วพี่น้องแฟนคลับ FC เฮาที่คิดฮอดคิดถึงสู่ขู่สุคนคลิปนี้จะพาพี่น้องเฮามาเบิ่งนางเอกน้อยมาใหม่
เปิดตัวลูกสาว
เปิดตัวลูกสาวนะครับพี่น้องยินเสียงลำวันวันวันอยู่นะ
<laughs> ลูกสาวนางเอก นางเอกน้อยประจำทีมงานหนึ่งลุงที่ว่าอำนวยศิลป์ของเฮา
นางเอกน้อย เมื่อนั้นลงคลิป ไปหัดลำให้นางเอกรุ่นใหญ่
จ้ะ
มื้อนี้ก็เลยมีนางเอกรุ่นน้อยตามมานะครับพี่น้องเพิ่งกลับมาได้ยินว่ารับสมัครว่าซั่นมื้อนี้นะครับเดี๋ยวถามชื่อเสียงเรียงนามอีหลาซะก่อน
อ่ะถามเบิ่งถามเบิ่ง
แน่
จ้า
สวัสดีครับอีหลาชื่อว่าจั่งใดก็ลูก
น้องน้ำตาลค่ะ
น้องน้ำตาลเป็นคนทางใดลูก
เป็นคนจังหวัดเลยค่ะ
จังหวัดเลย
เอ้า เว้าเรื่องว่าคนจังหวัดเลยนี่เสียงดีเด้
ฮะ
เสียงดี
ดีเชียงดี <laughs> เอาเจ้าคือเว้าคือแท้
<laughs> เสียงดี
เชียงดีดิ
เสียงดี
โอ
คน้จังหวัดเลยนะ
ทั้ง โอ้คือมีพี่น้องเป็นทั้งพี่น้องไทยเลยไทยเลยแม่นบ่ส่วนเลยพี่น้องโอ้ส่วนเลยนะครับ
<laughs> สอนเลยฮะ หาต้มไส้มึง
อืม
<laughs> แล้วว่าดีๆนะ
อีหลาเป็นคนอำเภอใดลูก
อำเภอหนองหินจ้ะ
อำเภอหนองหิน
เอออำเภอหนองหิน
โอ้อยู่ใกล้ๆเฮานี่ตัวนี้
แม่น
อ๋ออีหลามากับผู้ใดลูกมากับผู้ใด
มาผู้เดียวค่ะยายคุณยายกับคุณน้ามาส่งค่ะ
มาผู้เดียว อ๋ออีหลาเคยรำบ่
เคยค่ะ
โอ้เคยรำอยู่โอ้เคยรำอยู่ไสลูก
ค่ะ เคยรำของงานโรงเรียน
โอ้งานโรงเรียน
โอ้โห
ไม่ใช่ไม่พ่อ
บ้านไปหาลำปั่นเป็นคณะได้ไปน้ำเคยไปขึ้นน้ำคณะใดบ่ลูก
เคยไปอยู่ของหมอลำซิ่งค่ะแล้วก็รถแห่
โอ้
แสดงว่ามีพื้นฐานมีพื้นฐานมีพื้นฐานในการลำ
มีพื้นฐานในการรำ
ที่เห็นแม่เห็นลงก่อนลำไปนั่นเป็นก่อนลำมาแต่ไส
เป็นอาจารย์ที่โรงเรียนแต่งให้ตอนอยู่ประถมค่ะ
อยู่ประถมบันเทิงศิลป์บ่
บ่ค่ะประถมมันเรียนอยู่
โอ้ประถมโรงเรียน <laughs>
<laughs>
โอ้ยโอ้ยเนาะโอ้ยวันประถมใดโอ้
เออ
นะครับพี่น้องมื้อนี้เฮาสิได้ฟังลูกสาวหล่ะนางเอกน้อยมาใหม่
เอาอัน แม่นสิให้อีหล่า ลำให้ฟังให้พี่น้องเอาฟัง
รำให้ฟังแม่น
ลำให้มันถึก
ให้
เขียนจักหน่อยหยับเข้ามาจากหน้าลูกอย่าเข้ามาใกล้ๆพ่อ
เดี๋ยวบ่เดี๋ยวพ่อสิเร่งใส่ให้ดอกเอ่อ
แม นเข้ามาใกล้ๆแน่ล่ะเสียงลูกก็สิเข้าใกล้เพราะมันเสียงข่อยเพราะสิ อยู่
วะ
สามโยชน์พุ่นก็ได้ยินนี่เนี่ย
เด้ อ่ะ
เสียงข่อยน่ะสามโยชน์ก็ได้ยิน
โอ้อาลำลูกฝากพี่ฝากน้องฝากอีพ่ออีเมเฮาผ่านทางช่อง YouTube ลำเภาตะลุวันพาเพลินนะครับพี่น้องฝากเลี้ยวทุกช่องของทีมงานหนึ่งรุ่งทิวาอำนวยศิลป์นะครับพี่น้องแล้วฟัง ลูกสาวหลามาใหม่นะครับล่ำ อ่ะ
ฝากคำก่อนสุนทรตา เอาเสียงหวานมาเว้าส่ง เสียงบ่หวานดอกอิงอ้อยสงสารคอยผู้โอลาม น้องน้ำตาลเนาอยู่กำจำเสือคือผ้าขาว ผู้ผ้าขาวสาวงามงามเสือเสียงนอดังกอง ช่วยตนพ้องนอสู้คำ ได้ทำสวนหัว บ่แม่นเศรษฐีใหญ่เฮาทำงานรับจ้างการสร้างทุกอย่างทำ เหลียวไปมองฝ่ายกำผู้ผาขาวเขียวชะอม สัตว์นานาได้อยู่ต้นผาขาวคุ้มให้อยู่เย็น น้ำผู้ใสไหลบ่เว้น ไหลลงสู่น้ำผู้ใส เปรียบดังใจเจ้าผาขาวกระซุ่มเย็นดังดำ งามนำใจไม่ตีพร้อม สามัคคี กันมันแกน คนทั่วแดนได้ยกย่องมองเห็นค่าแล้วว่าดี เอาแล้วเนาะสำนี นั่งขออวยลาลง ขอฝากเสียงหวานหวานไปกล่อมแฟน พ่อแม่
นี่
เนี่ย
เป็นไงแม่ใหญ่
คักบ่บัดนี้ลูกสาวข่อยปรบมือสดสวด นี่คือคลื่นลูกใหม่พี่น้อง
ครับ
นี่คือพื้นฐาน ถ้ามีพื้นฐานแล้วจั่งซี้
อืม
เติมความรู้ลงไป เติมเขาเจ้าเอิ้นว่าเติมหยังฮึสมมุติว่าเราระบายสีสันลงไปมันก็สิเข้มข้นขึ้นมา
เออ อืม
บัดนี้ลูกเต้าก็มีพื้นฐานไว้แล้ว
คือ จุดเริ่มต้นในการเป็นหมอลำ
แม่น
นะครับพี่น้องจุดเริ่มต้นของการเป็นหมอลำอยู่นี่มีผู้ที่สิบอกสิสอนให้หลายคู่หลายคนจัง
แม่น
อีพ่ออ้วนหลงเหลงอีแม่ปุ่นแม่ใหญ่เภาหลายๆคู่หลายๆคนทีมงานที่ว่าเป็นหมอลำเป็นถือว่าเป็นแม่แบบให้ลูกเต้าได้หรือว่าพี่น้องเฮาอยากลูกให้ลูกให้เต้ามาอยู่นำนะครับก็คือส่งมาได้นะครับ ส่งมาได้นะครับมาอยู่กับทีมงานหนึ่งลุงที่ว่าอำนวยศิลป์นะครับพี่น้อง ฝากหัดร้องหัดลำนะครับ
คือผ่อนลงบ่ได้ข้อยว่าสิผ่อน
ผ่อนทั้งข้าง
ซั่นเด้
ผ่อนทั้ง
บ่ข้อยว่าสิดรอปคือดรอปบ่อยู่ซั่นเด้มันคือจั่งบ่ใจตรงกันกับข้อยแท้
เออ เออโอ้ย อันอีหลาได้จักปีแล้วลูก
16 ปีค่ะ
16ปี ส่ำกันกับพ่อได้ตัวนี้ลูก
เจ้าบ่ต้องมาเว้าข้อยรู้เลยของเจ้าน่ะ
โอ้ติ
เจ้าต้องปิ้นขึ้นเจ้าต้องเปลี่ยน
โอ้ย มัน61
จากที่แม่ฟังนี่คอมเมนต์นี่คืออีหล่าเลาคือเติม เติมพลังเสียงใส่
เพิ่มเสียงขึ้นอีก
เติมพลังเสียงใส่ก็โอเคแล้ว
คือจากนี้ต่อไปภายในปีนี้คือเฮาสิหล่อหลอมให้ขึ้นเพิ่มขึ้นทักษะอันใดที่ว่ามันขาดมันเกินมันเขินนะให้แม่พ่อเป็นผู้เติมให้เป็นผู้เสริมให้นะครับ
แม่น แม่น แม่นเพราะว่าลูกเขายังบ่กล้าเอาเสียงออกมาแต่ถ้าเป็นเสียงแม่นี่โอ๊ย
แม่น คอกากตัวนี้เขาเอิ้นคนคอกากตัวนี้ <laughs> ก็
<laughs> ย้านคนบ่ได้ยิน
อีหล่ามีหมู่มีพวกอีกบ่ลูก ที่ว่าเคยร้องรำทำเพลงนำกันยามรถแห่นำหมอลำซิ่ง มีบ่
ก็ มีอยู่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็แยกย้ายกันไปคนละวงอะค่ะ
โอ้หมู่ไปคณะใดลูก
เขาไปนำหมอลำซิ่งอะค่ะ
โอ้หมอลำซิ่งไปหากินกันทางนั้นนะครับ ขาแต่มีหมู่มีพวกอีกโทรเอิ้นหมู่เอิ้นพวกมานำเด้อคันผู้ใดอยากร้องอยากรำฝากพี่น้องครับอีหล่ามีอีกจักกลอนบ่ลูก
แม่น มีค่ะ
มีอีกอยู่บ่
อืม
เอารำอีกจักกลอนหนึ่งเปิดแคนแม่นยายเภา
ลำลูกลำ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 ให้พี่น้องเขาคอมเมนต์
แม่นๆๆ เอาอีกจักกลอนหนึ่ง
ให้พี่น้องเขาคอมเมนต์มาพร้อม
แม่น
บอกลูกบอกเต้า
แม่นครับฝากไว้นะครับพี่น้องอะ
พร้อม ให้พี่น้องเขาฟัง เอาพลังเสียงขึ้นมาหลายๆเด้อลูกบ่ต้องออมเสียงพลังเสียงมีเท่าไหร่เอาออกมาให้หมด อย่าออมเสียง
พิมพ์หันตาอากาศฮ้อน ใบไม้อ่อนขจีเขียว หัวลมเที่ยวทั้งบนอ่อนโอ้ลงใต้ ขี้ฟ้าไหลโหมทนอีกานอน อยู่ใต้ งา เฟืองไฟเหลืองเต็มป่า นวลมาจาเตือนน้ำยามสิเข้าลวงฤดู เอื้องบักอย่างเอินสู่จับคู่สิลงหนอ น้ำในของท่วมไหล ไหลลงห่มทอน แต่ว่าทางโตคอย นอนหลับตาบ่เต็ม น้อย พอปานกับคนป่วยกินข้าวปลาลงบ่ได้ คิดถึงอายผู้ห่างเหิน แต่อายไปจากบ้านก็เป็นต่างมาหลายเดือน บ่กลับคืนมาเฮือนบ่ข่าวถามดอกพ่อน้อย น้องยังคอยรู้ตนบาง เหลียวแนมทางหมู่เขา สาวชาวนาได้นั่งโจกอายบ่งอเต้าบ้านมายามเยี่ยมให้อุ่นใจ โอ้มาถามแน่ทออายเพียงถามไทยอย่าใจดำ ยามฝนรินพำพา บ่คิดถึงบ่ทางบ้าน สาวอีสานผู้เคยเว้า อยู่ใต้ห่มกกกระเดา อ้ายยังเว้าว่าบ่เปลี่ยน เวลาผ่านไปหลายเดือน ทางเมือนจื่อบ่ได้สันบ่อ้ายจังบ่มา ได้ไปเดินไฟส่องหน้าหรือลืมป่าเคยหาเห็ด ฮอดยามฝนลงเม็ด ว่าสิคืนบ่มาจอย น้องยังคอยรู้ตอนบ้าน เหลียวแนมทางคิดฮอดพี่ อ้ายคนไกลคือมิดมี หรือไปมีผู้ใหม่ซ้อน สันบ่อ้าย จังบ่มา น้อพี่เอ๋ย
นั่นจบแล้วก่อนที่สอง นี่ครับ
คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ
น่าอีพ่อถามแหน่อีหล่า อัน อีพี่อีน้องอยู่เรือนมีผู้ใดเป็นหมอลำบ่
บ่มีค่ะ
<laughs> บ่มี
<laughs> แสดงว่า
แสดงว่าเป็นคนแรก
เออเยี่ยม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 
ดีๆล่ะดีๆๆม่วนๆๆนะครับเนาะโอ้บ่ได้บ่มีนอมีแนวเลยบ่มีอีนออีแนวบ่คือกันกับพ่อเดะเนาะ
อ่า
พ่อนี่อีนออีแนวเป็นหมอลำแต่ว่าลำก็บ่เป็นเนาะ
เอาบัดนี้แม่สิรำให้ฟังจากก่อนหนึ่งเพราะเป็นแนวทางว่าเราต้องใส่พลังเสียงจังใด
เอออะเอาสั้นๆเด้ออย่าเอาหลาย
เบ้ยเดี๋ยวมันหลายๆนี่ล่ะเต็มหน้ากระดาษนี่ล่ะ
เออ ปาดโธ่
ลองเบิ่งตัว
เอานำ
บทกวีผู้แต่งแต้มเริ่มจากใหม่มาตามบท อ้วนหลงเหลงสุนทรพจน์ผู้แต่งมาขยายสี นิทานดีนำมาตานความสำราญบ่ต้องห่วง ยาปากไว้ลูกสะใภ้ปากลวงไขหัวก่อนสตาร์ทเครื่องเสนอเรื่องยุคสมัย เรื่องจากวงมันบ่ใช่ขอเริ่มใหม่ตามห้อยเดิม ดนตรีเสริมให้ลืมลุกผู้นางลอบ่เหงาง่วง รุ่งที่ว่าอำนวยสินขอแรงใจกลับมาครั้งนี่หากแม่นความหวังคงคือจีให้คนสา น้อมแนบปงลงใต้ฟ้าขอกลับมาอีกเทื่อนี้ ขอแฟนยองแม่นดังเดิม เด้อแฟน เด้อ
อันนี้เสียงแม่ อีหลาลำม่วนคือกัน แต่ว่าอีหลาเสียงค่อยเลยลูกเด้อเอาให้แฮงเลยบาดนี้
แม่น เสียงค่อย เราต้องเอาพลังพลังต้องเอาจากพี่
เออ
จะเอานี่
เออ
ตอนนี้เอาจากนี่หนึ่งเราต้องเอาจากพี่ เอาดึงขึ้นมาเบิดมีแต่ดึงขึ้นมา
คือ
พยายาม อย่าคิดว่าเจ้าของสิลา พลังมีเท่าใดใส่ออกมาถ้าเราพลังน้อยหลาย มันม่วน มันก็บ่แซ่บนะมันบ่นัว
กินข้าวหลายๆ
คือ แม่น
<laughs> กินข้าว
อด
กินข้าวหลายๆคือแม่ใหญ่เภา
อดเข้าคักๆแล้วดึงออกมาเลยแล้วมันสิลึงเอง
เออ ยามมื้อเช้าขึ้นเทิงกกไม้ฮ้องเลยอ๊าก
สิลึงเอง เข้าในห้องนี่ แล้วเราเว้าไปนี่เราเป็นหมอลำอยู่ในนี่เป็นทุกคนเป็นหมอลำหมด
เออนะครับ
เราว่าไปโลดบ่ต้องคิดว่า
นะครับ
คนสิอยากไล่บ่ต้องคิดว่ามัน สิรำคาญเพราะว่าทุกคนเป็นหมอลำหมด
คือปีนี้อาจสิได้มีกุมารน้อยมาอีกนี่คือคนแรกกุมารน้อยกุมารน้อยเดี๋ยวสิมีกุมารมาอีกผู้หนึงยิ่งข่าวว่าสิมาอีกผู้หนึง
แม่นนี่ก็กุมารน้อย <laughs> แต่ได้ยินอยู่เด้ว่ามีหลายคนอยู่เดี๋ยวจะให้เฮา
มีหลายคนอยู่นะครับพี่น้องนะครับ
พี่น้องเฮาเบิ่ง ไปแต่ละคลิปแต่ละคลิป
เบิ่งไปแต่ละคนแต่ละคนนะครับเอ้าฝากพี่น้องเข้าไว้น้องน้ำตาลนะครับพี่น้องเฮาทั้งจังหวัดเลยนะครับพี่น้องลูกหลานทั้งจังหวัดเลยทั้งหนองบัวลำภูนะครับฝากไว้นะครับอีพ่ออีแม่เฮาติดตามด้านหน้าเวทีกับทีมงานหนึ่งรุ่งทิวาอำนวยศิลป์นะครับพี่น้องเด้อนะครับเอ้าคลิปนี้เฮาไว้ซ้ำนี่คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีคร
ค่ะ จ้า สวัสดีคั่ะ
บ